สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ แอดหมีแห่ง poker Thai Style V2 นะครับ ก็กลับมากันในซีรีส์ Back to the Basic นะฮะ <coughs> เรื่องนี้คิดไว้สักพักละ เพราะว่า หลังจากจบเรื่อง Position ไปเนี่ย มันจะเริ่มเข้าสู่หลักสูตรที่เข้มข้นขึ้นแล้วนะ คือตอนแรกอะมันจะ ถ้าสังเกตดีๆ หน้าปกผมอะมันจะแบ่งเป็น มันจะเป็น ตอนนี้มันเป็น2สีนะ สีแรกมันเป็นเรื่องของเกี่ยวกับ mindset นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีคิด แนว มันเป็นรูป มันเป็น <laughs> พูดมั่วตัวอีกแล้ว มันเป็นเรื่องของรูปธรรม เป็นนามธรรมมากกว่าฮะ คือมันจะเป็นเรื่องของจิตวิทยา mindset อะไรอย่างเงี้ยฮะ ส่วนเรื่องปกสีไอออกแดงๆหน่อยเนี่ย มันเริ่มเป็น skill ละ เป็น skill ที่แบบว่าเอ้ยเป็นความรู้พื้นฐานที่ควรรู้แล้วครับ แล้วเรื่องต่อไปเนี่ย ที่กำลังจะบรรยายเนี่ยครับ ค่อนข้างเป็นเหมือนกับว่าเป็นพื้นฐานนะกัน เป็นพื้นฐานก่อนที่จะเข้าหลักสูตรขั้น advance นะครับ พวก EV EQ อะไรอย่างเงี้ย คืออะไรนะ <coughs> วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของอัตราการออกไพ่ฮะ หรือการนับเอานั่นเองฮะ ติ้วติ้วติ้วมา ก็ <coughs> ยังไงดี บรรยายให้ฟังก่อนดีกว่า โอเค เนื่องจาก <coughs> โป๊กเกอร์เนี่ย มันเป็นการเล่นไพ่หนึ่งสำรับถูกไหม ซึ่งไพ่หนึ่งสำรับเนี่ย มันจะมีตั้งแต่ A 2 3 4 5 ไปยัน แจ็คแหม่ม คิง ซึ่งมันจะประกอบอย่างเงี้ย3สีด้วยกันถูกไหมครับ เท่ากับว่าในหนึ่งสำรับเนี่ย คุณหนึ่งสำรับมีไพ่ทั้งหมด4มีไพ่ทั้งหมด52ใบถูกไหมครับ แล้วสิ่งที่เรากำลังจะมาทำการพูดเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เป็นเหมือนความน่าจะเป็นนะครับ มันเป็นคณิตศาสตร์สุดๆละที่ใครบอกว่าคนที่เก่งคณิตศาสตร์ หรือว่าคนที่เก่งตรรกะ หรือความน่าจะเป็นเนี่ยสามารถเล่นโป๊กเกอร์ได้ หรือพวกนักลงทุนหาเหวอะไรเนี่ย ที่เขาบอกว่าเทรดเดอร์ที่ดีควรมีทักษะของการเล่นโป๊กเกอร์ที่ดี มันมาจากเรื่องนี้แหละครับ <coughs> มันคือเพราะว่าการเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยมันสามารถนำหลักความน่าจะเป็นหรือตรรกะเข้ามาช่วยในการตัดสินใจได้นะครับผม หนึ่งในนั้นคือเรื่องของการนับเอานั่นเองฮะเท่ากับว่าอันเนี้ยไพ่ทั้งหมดมี 52 ใบถูกไหมคำถามคือถ้าสมมติเราถือ 2-2 flop ออก A King Jack โอกาสที่เราจะชนะเนี่ย ถ้าเราเจอคนที่ถือ A3 แล้วกันสมมติเราเจอคนที่ถือ A3 เนี่ย โอกาสที่เราชนะก็คือ 2 มาใน turn กับ River ถูกไหมครับ เท่ากับว่าโอกาสที่เราต้องการ 2 เนี่ย มันเหลือกี่เอาคำตอบง่ายๆครับ ก็คือเหลือ 2 เอานะ เหลือ 2 เอาทั้ง turn และก็ River โอเค 2 เอาใน 52 ใบ คูณ 100 เท่ากับ <coughs> โอกาสอยู่ที่ประมาณ 3.8% อันนี้คือการคำนวณแบบดิบๆนะ แต่ถ้าถามความน่าจะเป็นแล้วในส่วนที่มันเป็น ของโป๊กเกอร์เนี่ย จริงๆมันจะอยู่ที่ ถ้าโอกาสออก2เอาเนี่ย คุณดูนะ โอกาสออก2เอามันอยู่ที่ 4% ตกตีง่ายๆนะครับ ใครยังงงอยู่ ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณรอกี่เอาอ่ะ 1 เอาเท่ากับ 2% ครับ 2% ใน turn นะ 2% ใน turn to river แล้วก็คูณ 2 ไปสำหรับการ all in ที่ flop สมมุติคุณ สมมติอย่างนี้เลยฮะ คุณถือ 2-2 เจอ A3 คุณ all in ตั้งแต่ pre-flop แล้ว เปิด flop มาประมาณนี้ คำถามคือ ณ ตอน flop คุณมีโอกาสที่จะชนะเขากี่เปอร์เซ็นต์นะ ตอบง่ายๆเลยฮะ มีโอกาส ไม่เอานี่ดีกว่า เดี๋ยวมันเสมอได้ เอาแบบเสมอยากเลย เอาสักเท่าไหร่ดีวะ ว่าเลยดี เอานี่เป็นสัก6นะกัน โอเค นี่เป็น6 โอกาสเสมอจริงๆ แทบน้อยมาก สีไม่มี โอกาสที่คุณจะชนะก็คือมีอยู่ทั้งหมด2ใบฮะ ใน ถ้าคุณ all in ตรง flop เนี่ย เท่ากับว่าโอกาสที่คุณจะชนะมีอยู่ประมาณ 4% นะ ตีกลมๆนะ ตีไป 2% เลย แต่ถ้าคุณมา all in ใบตรงนี้ นี่ใบ turn คุณก็จะเหลือ 2% นะฮะ อันนี้คือการนับเอานะครับ ตีง่ายๆว่า ตีง่ายที่สุดเลยคือว่า ถ้าคุณรอไพ่อยู่อีก2ใบเนี่ย ถ้าคุณรอไพ่1ใบเท่ากับว่าโอกาสที่จะออกเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 2% นะครับ ถ้าคุณรอไพ่2ใบ โอกาสออกอยู่ที่ประมาณ 4% 3ใบ โอกาสออกอยู่ที่เท่าไหร่วะ 2 4 6 6% อะไรประมาณนี้นะครับ แค่ใบเดียวนะ แค่ใบเดียวแล้วก็ turn นะครับ ส่วนถ้าลุ้น turn กับ river ก็เอาไปคูณ2ฮะ อันนี้ตรรกะการง่ายเลยนะ ง่ายสุดในการนับเอานะ ถ้าถามว่า เฮ้ย นับเอาช่วยอะไรไหมช่วยเยอะนะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะ ผมอธิบายพวกนี้ก่อน ถ้าสมมติ one over card เนี่ย เท่ากับว่าถ้าเปิด flop มาเนี่ย เราไม่มี สมมุติเรา all in เจอ 90 อย่างเงี้ย เราไม่มีตอนเนี้ยเรามีโอกาสที่ชนะคือ A มา เท่ากับว่า A มันเหลือ 3 ใบเนี่ย เราเหลือโอกาสที่ชนะ ใน flop จริงๆอ่ะอยู่ประมาณ 12% ครับ แล้วก็ turn กับ river ก็อยู่ประมาณ 6% นะ อันนี้คือ <coughs> basic เลยนะ basic ที่แบบว่า คุณต้องเข้าใจนี้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวไป <laughs> อีก น่าจะอีก 4 episode อะเพราะว่าผมตั้งไว้ประมาณ 10 นะครับ ถ้า 10 episode จบได้ก็ขายคอร์สได้เลยอะ <laughs> จริงๆก็ อันนี้เป็นพื้นฐานนะครับที่ควรรู้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าไปอนาคตอ่ะมันจะเป็นเรื่องของ EV Implied Odds แล้วก็เรื่องของโอ้ มันจะเป็น Advance ขึ้นไปแล้วครับ อันนี้คือควรรู้เลยนะ โอเค ส่วนถ้าคุณรอ gutshot straight draw gutshot straight draw คือคุณรอแค่ใบเดียวใบไม่ใช่เด็คุณรอแค่ 10 อันเดียวเนี่ย แต่ 10 เนี่ยสำรับหนึ่งอ่ะมันมี 4 ใบถูกไหมเท่ากับว่าโอกาสที่คุณรอใน turn และ river มันจะอยู่ที่ประมาณ 16% นะ4คูณ2เท่ากับ 8 8คูณ2เท่ากับ 16 งงไหมไม่งงนะ อันนี้คือวิธีคิดนะครับเผื่อใครยังงงอยู่นะ <coughs> ก็ไม่มีอะไรมากที่เหลือก็เป็นแบบฝึกหัดละ อันนี้ก็เป็นกรณีต่างๆละ top 2 ถ้าสมมติ top 2 ไป full house เนี่ยลุ้นอะไรบ้างลุ้นได้กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติคุณถือ top 2 แล้วเจอเซต5อย่างเงี้ยโอเค โอกาสที่คุณจะชนะพลิกกลับมาชนะใน flop เนี่ยก็ไม่มีประมาณ 16% อะไรประมาณนี้นะฮะ โอกาสที่จะชนะเยอะสุดก็จะเป็นพวก Open End Straight Flush Draw อะไรอย่างเงี้ยฮะที่มี 2 over ด้วย อันนี้จะโอกาส 50-50 เลยฮะมา คำถามที่น่าสนใจคือ แล้วมันสำคัญตรงไหน นี่เลยครับ มันสำคัญตรงนี้นะ <coughs> สมมุติเราเล่นไพ่เนี่ย เราไม่รู้หรอกครับว่า ศัตรูถืออะไรนะ ถ้าสมมติตรงนี้มันเป็นแค่ small blind big blind แล้วตามมาติดงงๆเนี่ย คุณบอกว่า เฮ้ยสองคู่คุณนำนะ ใช่ ถ้ามันมองมีเผินนะสองคู่โอกาสนำเยอะแน่นอนครับ แต่คุณดู ไพ่ของศัตรูเลยครับ คู่แข่งเนี่ย เห็นไหม A King suit ซึ่งเป็นซูทที่ ลุ้น <coughs> โพดำอีก เท่ากับว่า กลายเป็นโอกาสพลิกแซงเขาเนี่ยเยอะกว่าเรานะครับ ทั้งตอน flop นะ เห็นไหม อันนี้คือ 38นี่เหมือนเราจะนำนะ เพราะเราถือ2คู่นะ จริงๆเราไม่ได้นำอะ38จะไม่เห็นภาพนะ เอา A3 ก็ได้มา เนี่ย <coughs> คุณดู A3 ดิ A3 นี่ A3 นี่คุณอาจจะบอกว่า เฮ้ย ผมถือ2คู่นะ อีกคนถือ A King นะ แต่ A King เนี่ยตามอยู่แค่ A King นำอยู่นะครับ เหตุผลง่ายๆ เพราะว่า A King เนี่ยโอกาสที่จะกลับมาแซงก็คือ flush ทุกอย่างเลย flush ทุกอย่าง แล้วก็มี King มี 8 อะไรประมาณนี้ อีก 2 over นะ ถ้าใบนี้ออก 10 เห็นไหม ใบ turn ออก 10 โอกาส A King เริ่มตามละ แต่ถ้า ใบนี้ออก 8 ปุ๊บจบเลย พอ 8 ปุ๊บ A King นำ แล้ว A3 ก็โอกาสแพ้สูงมากเลยฮะ อันนี้คือแบบฝึกหัดที่ให้ระวังระวังไว้นะครับผม แต่ถามว่าเวลาเราไปเล่นจริงเนี่ย เวลาไปเล่นจริงเนี่ย คนมักมองว่าอย่างเงี้ย คนมักมองว่าไอ้ hand ที่ลุ้น flush draw อ่ะมันเป็น hand ที่คุ้ม สมมุตินะ ผมเจอคนเล่นแบบนี้เยอะมากครับ นี่ ผมเจอคนที่เล่นแบบนี้ตรงนี้เยอะมากครับ คนที่ถือ 10 แจ็คเนี่ย คนที่ถือ 10 แจ็คเนี่ยเขาเป็น Open End นะ จริงๆไม่อยาก ถ้าเอาแบบตรงเนี้ยมันจะเยอะไปละ เอาแม่งชนะเยอะมาก <laughs> คือผมเห็นบ่อยมากครับ แล้วแฟนผมหรือผมเนี่ยเจอกับตัวเองบ่อยมากครับ จังหวะแบบนี้นะ คือถือ A แหม่มเนี่ยยังอย่าว่าแต่ A แหม่มเนี่ยเซต2แล้วกันนะ เซต2ดูน่าเกลียดไปเซต9ได้ เนี่ยคุณถือ 99 คุณติดเซตก็จริงนะ แต่โอกาสนำไม่ต่างกันเลยฮะ เหมือนคุณไปลุ้นอะ60 40 นี่คือยังนำแบบนำน้อยมากเลยนะ ถ้าบอกว่าจังหวะแบบนี้ผมเห็นคนที่จะเจอ all in ที่ flop เยอะมากครับ แต่จริงๆถ้ามาดูเปอร์เซ็นต์กันจริงๆแล้วอ่ะมันแทบจะแบบว่ายังลุ้นดวงอยู่เลยนะ ผมแนะนำนะให้ถ้าเจอคน ถ้าคุณติดเซตแล้วเจอคน re-raise ใส่คุณอ่ะ ผมแนะนำว่าให้คุณแค่ call ฮะ พอได้แค่ call ไปปุ๊บเนี่ยเขาซื้อใบเดียวเขาไม่คุ้มละ อย่างเงี้ยจะคุ้มกว่า อันนี้คือแบบฝึกไอเป็นเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะกัน เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะโอกาสนับเอาเนี่ยมันช่วยในการที่แบบว่าเรารู้แล้วว่าโอเค โอกาสที่เราชนะมีอะไรบ้าง 10 แจ็คเนี่ยโอกาสที่จะชนะเยอะนะ ถ้าถามว่าเยอะไหมเยอะนะ มีตั้งแต่8 8ก็ได้ king ก็ได้ flush ก็ได้อะไรประมาณนี้คือมันเยอะมันเยอะมากครับ แต่ในกรณีที่แบบว่าเราห้าวๆเนี่ย ไปพุ่งที่ฟอบอะมันก็คือมันยังวัดดวงอยู่นะ บางคนยังแบบว่า เอ้ยโอ้พี่ บางคนชอบมองว่าโอกาสออก flop ออก flush เนี่ยมันคือ1ใน4จริงๆไม่1ใน4นะครับ <laughs> 1ใน4คือการ์ดสำรับหนึ่งอะมีไพ่ทั้งหมด4สีใช่ไหม สีข้าวหลามเนี่ยมันเป็น1ใน4จริงครับ แต่ประเด็นคือคุณอย่าลืมนับตรงนี้ด้วย <laughs> นับไพ่ที่คุณถือกับไพ่ที่มันออกบนบอร์ดแล้วนะถ้าบอกว่าไพ่ที่มันอยู่ในฟอบที่มันยังไม่ออกอะมันไม่ใช่1ใน4แน่นอนครับ มันเป็น1ใน5นะ ก็ต้องประมาณ 20% นะครับ ตีกลมๆนะ ประมาณ 8-9 ใบถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ8ใบได้ ต้องดูนี้ประกอบ ถ้า flush draw pure ๆนี่เลยประมาณ9ใบอะ9ใบก็อยู่ที่ประมาณ9คูณ12 9คูณ2เท่า18ประมาณนี้เลย 35% 35% ใน turn และ river นะฮะ ก็ประมาณนี้ ก็จริงๆพื้นฐาน <coughs> ตัวเอาเนี่ยมันเป็นพื้นฐานแรกเริ่มเลยฮะ เพื่อหนึ่งคือบางทีบางจังหวะ สมมติเราถือนี่อยู่99ใช่ไหม <coughs> แล้วเจอคนถือ10แจ็ค แล้วฟอร์มมันออกอย่างนี้ นี่ ฟอบมันออก 6 7 8 ซึ่งคำถามคือคุณถึง 99 อยู่เนี่ย โอกาสที่คุณจะชนะสูงมากครับ เพราะว่าเหตุผลคืออะไร เหตุผลคือ <clears throat> 1 คือตัวคุณเองอ่ะ ถ้าเจอ overpair สมมติเจอ king king ถ้าเจอ overpair เนี่ย คุณก็ตามไม่เยอะครับ เห็นไหม คุณตามไม่เยอะเพราะคุณมี Open End Open End คือ 6 7 8 9 ลุ้นเรียงอยู่ 10 มาก็ได้ 4 มาก็ได้ อะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง hand แบบเนี้ยคนชอบตามกันนะ สมมติถือ 55 เนี่ย ถ้าถือ 55 ถ้า <coughs> หลายกรณีเนี่ย ถ้ามีคนหลายกรณีเนี่ย ถ้าถือ 55 เนี้ย เท่ากับว่า <laughs> โอกาสการออก straight คุณนะก็จะน้อยลงเข้าไปอีกอะแต่ทีนี้คือพอมันเป็นใบ flop อะ <coughs> ผมกำลังจะสื่อว่า พยายามอย่า all in ที่ flop ถึงคุณจะใหญ่แค่ไหนครับ เพราะว่าถ้าคุณถึงคุณจะใหญ่แค่ไหนเนี่ย โอกาสเจอคุณลุ้นสีลุ้นอะไรเนี่ย มันแทบ flip flip นะ flip flip ก็คือ 50-50 แนะนำให้เลี้ยงแล้วไปดูอีกใบหนึ่งดีกว่า <coughs> เนี่ยพออีกใบหนึ่งเปิดเนี่ย คุณก็จะเห็นละ โอ้คู่ king นี่นำใสๆเลย คู่ king นี่แบบว่าแทบจะโกยทั้งหมดแล้วอะเพราะว่าที่เหลือคือเหลือไม่เท่าไหร่แล้วก็บล็อกกันเอง อันนี้คือ 9 9 ต้องมาอย่างเดียวมันถึงชนะ ซึ่ง 9 อยู่ที่นี่ 2 ใบแล้วเท่ากับว่าคนนี้รอแค่ 2 เอาก็คือ 9 2 ใบที่เหลือนะครับ ซึ่งแทบจะ dead เลยถ้าสมมติ 9 อยู่ที่คนนี้ นี่ ถ้า 9 อยู่ที่คนนี้ คนนี้แทบจะ dead เลย คนนี้เหรอ คนนี้ไม่ชนะแล้ว มีโอกาสเสมออย่างเดียว ก็คือ 10 ออกกับ 5 กับ 5 ออก แค่นั้นเลยครับ เห็นไหมการนับเอาสำคัญในการที่แบบว่าไปเล่นในเกมใหญ่ขึ้นนะครับ เราจะรู้ว่า โอเค โอกาสที่เราจะชนะถืออะไรบ้าง มีอะไรบ้าง มีกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วโอกาสที่เราจะเจอไพ่เหมือนกับเราเนี่ย มีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้นะกันนะ ถือว่าเป็น EP ที่สั้นๆนะ เป็นจุดเริ่มต้นนะกัน เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นเรื่องของ Advanced ละ เป็นเรื่องของ EV ละ EV Implied Odds หรือว่าเรื่องต่างๆละ โอเค ไปก่อนนะกันนะ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะกันครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ